สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยทางช่อง พระบ้าน by หนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้า 304bibew นะคะ สายด่วนโทรด่วนล่ะคะ ปิดด่วน 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะไลน์ข้างบนไม่ใช่เว็บการพนันนะคะพี่ๆคะวันนี้นะคะมาในราคาเดียวเลยองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากรายการที่ 1 กันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระกิ่งแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบผัด มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลย กรอบลงยาสีฝังเพชรล้อมรอบด้านหน้าแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพระกิ่งเนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ300 บาทจัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ๆค่ะไม่มีบวกเพิ่ม รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ พระขุนแผนเลี่ยมกรอบพลาสติกค่ะ เป็นกรอบพลาสติกใสๆกันน้ำได้นะคะ กรอบพลาสติกใสๆกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อไปค่ะ จอบหลวงพ่อไปเก่าๆเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลย มาพร้อมกรอบพลาสติกกันน้ำได้หนาๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นการเลี่ยมหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ปี 2478 ค่ะที่ตัวเหรียญนะคะ ปี 2478 ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ300 บาทค่ะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระผงสุพรรณค่ะ พระผงสุพรรณเนื้อดินแบบนี้เลย สวยๆหน้าตารายละเอียดท่านชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังติดรอยนิ้วมือแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบลงยาสีแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบลงยาสีแบบนี้เลย300ค่ะ300 รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆพระนางพญาองค์ใหญ่ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะคะ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นพิมพ์เข่าโค้งแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกรอบสีนาคสีทองแดงแบบนี้เลย มีฝังเพชรล้อมรอบด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ มีพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ นางพญา300 บาทค่ะ เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนาคปกค่ะ เป็นกิ่งอุปคุตนาคปกแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆเขียวๆคาบเขียวๆขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน 300นะคะ 300รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาองค์เล็กค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย พระนางพญาองค์เล็กนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ค่ะ มาพร้อมกรอบมีห่วงขึ้นคอแบบนี้ได้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นชินราชใบเสมาค่ะพี่ๆค่ะ เป็นชินราชใบเสมา เป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะองค์นี้ เป็นเนื้อโลหะองค์สีทองนะคะ เก่าๆคราบเก่าๆนะคะ ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ชินราชใบเสมาองค์สีทองแบบนี้นะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ ไม่ทราบนะคะ เป็นพระเนื้อผงไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ อ๋อ ด้านหลังเป็นหลวงปู่โตะค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่โตะ เป็นยันหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นหลวงปู่โตะไม่ทราบพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกค่ะ กันน้ำได้ เป็นการเลี่ยมกรอบหนาๆเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นการเลี่ยมกรอบหนาๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปี 2484 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เป็นการเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ค่ะ เป็นการเลี่ยมพลาสติกนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ สวยๆเลยค่ะ ตัวเหรียญ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ พระไม่ทราบที่เป็นพระเนื้อผงนะคะ แบบนี้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้ค่ะ เป็นการเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้เลย มีห่วงขึ้นคอได้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆแบบนี้เลย300 บาทค่ะ พี่ๆค่ะ300 บาท ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแคปรูปนะคะ แล้วทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะนะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ เลี่ยมรัดทองแดงมาแบบนี้เลย พระสมเด็จลงรักปิดทองนะคะ เลี่ยมรัดทองแดงสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท นี่นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนค่ะ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะ สวยๆเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลย เป็นการเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ องค์พระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆตามสภาพแบบนี้เลยมาพร้อมกรอบเลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตค่ะ พระกิ่งอุปคุตถือดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสภาพใช้เลยนะคะ พระกิ่งอุปคุตเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยค่ะ เป็นรูปท่านถือดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ นะ สวยๆแบบนี้เลยสภาพใช้นะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะสีทองแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยพระนางพญานะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ องค์นี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะเขาเป็นเนื้อผงแห้งๆนะคะ คล้ายๆเนื้อผงยาเลยค่ะ องค์นี้นะคะ คล้ายๆเนื้อผงยาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสๆแบบนี้เลยนะคะ หนาๆกันน้ำได้ค่ะพี่ๆค่ะ300 บาทค่ะ300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ กันน้ำได้ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยค่ะ กรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ปี 2517 เหรียญหลวงปู่ทิมปี 2517 ตัวเหรียญนะคะ องค์พระท่านนูนๆแบบนี้เลย ตัวหนังสือสวยๆเป็นเส้นขนมจีนเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นยันแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสกันน้ำได้ค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสกันน้ำได้นะคะ300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ เลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลย เป็นการเลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเกษม องค์พระท่านนูนๆให้เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญสีสวยเลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นยัน มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ300 บาท นะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระยอดธงค่ะ พระยอดธงตัดช่อก้านยาวแบบนี้นะคะ ตัดช่อก้านยาวแบบนี้เลย องค์พระเป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะ องค์พระเป็นเนื้อโลหะสีทองแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท คราบทองขึ้นเก่าๆแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ องค์นี้ไม่แน่ใจเนื้อนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ หลวงปู่ทวดไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นพระรูปหล่อ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ใต้ฐานมีตัวหนังสือค่ะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆค่ะ มีห่วงมัดสายสิญจน์แบบนี้นะคะ หลวงปู่ไข่เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลย กันน้ำได้นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่300 บาทนะคะ300 บาท นี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือค่ะ เขี้ยวแกะเสือเลี่ยมรัด เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย เป็นเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆตามสภาพเลยค่ะ นี่นะคะ300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ300 บาท นี่ค่ะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเขียนแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆตามสภาพเลยนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้สภาพใช้งานค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน องค์นี้สภาพใช้งานเลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อเลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อเลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆแบบนี้เลย กันน้ำได้นะคะพี่ๆค่ะ กันน้ำได้300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อแม่นางกวักค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อแม่นางกวักนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ค่ะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่แบบนี้นะคะ แห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ มันๆสภาพใช้นะคะ จุกสวยๆนะคะ จุกสวยๆ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จวันนี้น้องได้พระสมเด็จองค์เปลือยๆมา2องค์นะคะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่1เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะ แบบนี้เลยมวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ300ค่ะ300รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายค่ะ นี่นะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเก่าๆตามสภาพเลยค่ะ องค์นี้นะคะ เก่าๆตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อโสธร มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง เป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะ ปี 2543 นะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ มีเสียงกิ่งแบบนี้เลย นี่นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ สวยๆ สภาพดีแบบนี้นะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหัวกะโหลกค่ะ เหรียญหัวกะโหลกนะคะ นานๆจะเจอสักทีนะคะ สวยๆ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆ เก่าๆแบบนี้ด้านหลังเป็นยันนะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลย เหรียญหัวกะโหลกนะคะ300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ300 บาท นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะ ไม่ทราบที่ เหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะ แบบนี้เลยเก่าๆนะคะ เก่าๆ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นยัน เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เป็นเนื้อทองเหลือง300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ องค์นี้นะคะไม่ทราบที่เลย รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สภาพแบบเก่า เก่าสภาพใช้เลยนะคะ เก่าสภาพใช้เลย เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะ ฐานสูงๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อชินอะไรสักอย่างนะ รู้เป็นเนื้อชินนะคะ มันมีน้ำหนักอยู่นะคะ300 บาทค่ะ300 บาทองค์นี้นะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขสวยๆเก่าๆตามสภาพเลยค่ะเขียวๆแบบนี้นะคะ300 บาทค่ะ300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะรายการที่ นี่ค่ะรายการสุดท้ายเป็น พระปิดตาค่ะพิมพ์นี้นะคะไม่ทราบพิมพ์เป็นพระปิดตาพิมพ์แบบนี้เลยไม่ทราบพิมพ์นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง นะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะพี่ๆค่ะพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้เลย นะคะ นี่ค่ะ300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ300 บาทองค์นี้นะคะ300 บาท นี่นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะสุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยขอบคุณมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ